สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าวันนี้เจเดนสบายดีไหมครับ
อืม
เจเดนไม่สบายเจเดนเป็นอะไรครับ
เจ็บคอ
เจ็บคอแล้วก็เป็นอะไรด้วย ตัวร้อนเป็นไข้ใช่ไหมครับ
เป็นไข้
เป็นไข้นะคะ เราก็เลยจะมาทำ ตอนแรกหมิวว่าจะทำคลิปยาว แต่ว่าเจเดนไม่สบายก็เลยทำแค่นิดเดียวก็พอนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคนทำ ช็อกโกแลตดิโนค่ะ ใช่ไหมครับ
Yes.
เย็น <laughs> ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะอะไรครับลูก อันนี้หม้อเฉยลูก นี่อะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต <laughs> สำเนียงไทยมาก แต่ยังนะไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตนมนะคะ ไม่ได้แบบขมมาก แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตอันเล็กๆนะคะ เหมือนคล้ายๆกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็หมิวก็จะใส่เม็ดอันนี้ไปด้วย แกรนเบอร์รี่นะคะ อร่อยนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ
มา
ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาช็อกโกแลตไปละลายก่อนค่ะ
มา
ค่ะลูก
เจอที่เจอ
จะได้จะนั่งโอเค
เจอข้างใกล้กันบ้าง
เนี่ย แม่ไปละลายก่อน แม่ไปละลายก่อนเนี้ย ระหว่างรอ หนูก็เอาอันนี้มาใส่ในรูนี่เลย เอาแม่วางใส่ เอาใส่ไว้ในรู กินไหม
ลูก
เนี่ยมันก็เปรี้ยวๆหวานๆแม่ใส่ที่เท้านะ แม่ใส่ที่เท้าดิโน
เดี๋ยว
หนูก็ใส่ในรูนะ แล้วก็ล้าง อันนี้แม่ไว้ข้างนอก นะ มันใหญ่ แค่นี้พอ อะไรลูก ถ้าหนูก็เอาใส่ ในรูแค่นี้
มาม่าไม่ใช่
ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไร ไม่ใส่อะไรอ่ะ
อืม
ไม่เอานี้ อ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอาแม่กินเองนะ อร่อยอะใส่กับช็อกโกแลต เดี๋ยวช็อกโกแลตไปละลายแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันมีความข้นไปหน่อยก็เลย แอบใส่นมเข้าไปด้วยนิดนึงนะคะเมื่อกี้ ให้มันมีความเหลวๆหนูจะเทไหม หรือให้แม่เท
Yeah.
Yes เดี๋ยวนี้ติด yes no นะคะ มาจากเพื่อนนะขยับดีๆลูกอ่ะจับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแข็ง เดี๋ยวมันจะหนืดอ่ะจับนี่จับนี่
ไม่
อ่ะงั้นแม่เทนะ ให้แม่เทนะครับ ต้องเอาน้ำมาเขี่ยแบบนี้
ว้าว
ว้าว เอาไปไหนแล้วไม่ดูแล้ว
ว้าว
อืม
ว้าว
ว้าวเลยเหรอ
Need a banana?
เจนจะลงข้างล่างแล้วเหรอ
Yeah.
ชิมไหม
No.
เอาเลยชิมไหม
No.
ไม่ลง
Uh.
เดี๋ยวเอาไปแช่ฟรีซก่อนนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไหมวันนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยทำเหมือนกันเคยดูแต่ว่าคนอื่นทำนะคะ ไม่นะ ไปไหน มินแล้วนะไปไหน ไปไหนอ่ะ จะไปไหน ถุงเท้าอีกข้างอยู่ไหนถุงเท้าอ่ะทำอะไรลูกเท้าไงคะอันนั้นเท้าลูกเท้าครับลูก
Au chocolat.
ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยดิโน่ใช่ไหม ยังไม่เสร็จครับ
Mm.
รอแป๊บหนึ่งยะ ถ้ามันแข็งแล้วแม่ให้ดู แม่ไปแช่ฟรีซ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs> แล้วมันเหลือนะคะมิวเสียดายก็เลยเอาไปใส่ในรูป
Beer.
ที่ใส่ที่ปั้นรูปหมีค่ะไม่รู้จะออกได้ไหมเพราะมันเป็นพลาสติกนะคะ แบบพลาสติกแข็งๆอันนี้เป็นซิลิโคนลองแกะก่อนนะดิโนเสาร์โอเคเดี๋ยวยืนดีๆเดี๋ยวตกแม่หมุนให้แกะที่มันจะเป็นยังไงเนี่ย
Dinosaur chocolat.
นี่แหละ
A beer chocolat.
อือคอมันหักเนี่ย
Kijken.
เนี่ยคอมันหักอ่ะเอาออกยาก ช็อกโกแลตไม่ได้มีความแข็งแบบแข็งมากอาจจะเป็นเพราะว่าหมิวผสมนมนะคะ มันออกแบบอ่อนๆนุ่มๆ นี่ค่ะทุกคน นี่ครับ
กินไม่ได้
<laughs> เนี่ยกินได้นะลูกลองชิมสิ ให้แม่ชิม ให้แม่ขอชิมหน่อยได้ไหม อืม อืม แม่ว่ามันต้องไปแช่อีก มันยังอ่อนอยู่นะ จับมันแบบมันก็แข็งๆนิ่มๆ แต่พอกัดเข้าไปมันไม่มีความแบบช็อกโกแลตแท่งแข็งๆอะค่ะ แต่มันก็ทานได้อร่อย แต่อันเนี้ยน่าจะออกไม่ได้ลูกมันแข็ง อะไร อะไรจ๊ะ กินเลย มัมมัม อร่อยปะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ฮะ รสชาติเป็นไง อร่อยไหมลูก วันนี้ก็ทานอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ ไม่สบาย เอาวางไว้
เหนื่อย
เรากินไม่ได้ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อุ้ยนี่บังหนู บ๊ายบาย ไม่มีแรงบ๊ายบายทุกคนเลยเหรอลูก
มัน
บ๊ายบายคร
อืม
ับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมีแล้วนะ บ๊ายบายแทนก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ